สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องการไทเทรตแบบตกตะกอนเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การไทเทรตแบบแรกของแบบมอลนะคะ การวิเคราะห์เป็นวิธีทางเคมีที่ใช้ในการหาปริมาตรไอออนคลอไรด์ในสารละลายตัวอย่าง โดยอาศัย การไทเทรตแบบตกตะกอนค่ะ indicator สารละลาย โซเดียมไนเตรตมีความเข้มข้นที่แน่นอน indicator ที่ใช้โพแทสเซียมโครเมตเป็นตัวบ่งชี้ indicator ทำปฏิกิริยากับไอออนซิลเวอร์เมื่อไอออนคลอไรด์หมดจากสารละลายแล้วจะเกิดตะกอนสีแดงอิฐ ของซิลเวอร์โครเมตเป็นจุดยุติปฏิกิริยา จุดยุติสังเกตจากการเปลี่ยนสีของตะกอนจากสีขาวเป็นสีแดงอิฐสีแดงอิฐของซิลเวอร์โครเมตคือจุดยุติสภาพของสารละลาย สารในบิวเรตคือ ซิลเวอร์ไนเตรตเป็นสารละลายมาตรฐาน การไทเทรตเป็นการไทเทรตแบบตรง เพราะซิลเวอร์ไนเตรตทำปฏิกิริยากับไอออน คลอไรด์โดยตรงในสารละลาย ตัวอย่างของการประยุกต์นะคะ วิเคราะห์หาปริมาตรคลอไรด์ในน้ำดื่ม น้ำประปา หรือน้ำทะเล ใช้วิธีมอล เพื่อตรวจสอบหาความเค็มหรือคุณภาพน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะวิธีที่2คือโบฮาน การวิเคราะห์นะคะจะใช้เพื่อ หาปริมาณของไอออนคลอไรด์ไอออนโบรไมด์และไอออนไอโอไดด์ในสารละลายซิลเวอร์ไนเตรต indicator นะคะจะใช้เป็นไอออนเหล็ก ซึ่งมักอยู่ในรูปของสารละลายเฟอริกแอมโมเนียมซัลเฟตจุดยุติ เมื่อสารละลายเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดหมูจากการเกิดสารเชิงซ้อน ซึ่งแสดงว่าซิลเวอร์ไอออนถูกไทเทรตหมดแล้ว สารบิวเลตนะคะคือสาร ละลายมาตรฐานเป็นโพแทสเซียมไทโอไซยาเนตการไทเทรตนะคะเป็นการไทเทรตแบบย้อนกลับค่ะ คือการไทเทรตที่ไม่สามารถวัดปริมาณสารที่เราสนใจได้โดยตรงค่ะ ตัวอย่างการประยุกต์นะคะ การวิเคราะห์ในอุตสาหกรรมอาหาร ใช้วัดปริมาณเกลือในอาหาร เช่น เนื้อเค็ม ปลาเค็ม ซอสถั่วเหลือง ช่วยควบคุมคุณภาพและรสชาติของผลิตภัณฑ์ค่ะ
วิธีที่ 3 นะคะ เป็นวิธีของฟาแจนค่ะ การวิเคราะห์ ส่วนใหญ่จะวิเคราะห์หาปริมาณของเฮไลด์ไอออน เช่น ไอออนคลอไรด์ไอออนโบรไมด์ไอออนไอโอไดด์หรือไอออนไทโอไซยาเนตในสารละลายตัวอย่างค่ะ indicator นะคะ จะเป็นแบบดูดซับ ซึ่งมักเป็นสีย้อมอินทรีย์ที่เป็นกรดอ่อน เช่นฟลูออเรสซีนค่ะ สารในบิวเลตนะคะ จะใช้สารละลายมาตรฐานซิลเวอร์ไนเตรต การไทเทรตนะคะ จะเป็นการไทเทรตแบบโดยตรงค่ะ โดยสารละลายมาตรฐานซิลเวอร์ไนเตรตเนี่ยจะทำปฏิกิริยาโดยตรงกับเฮไลด์ จุดยุตินะคะ จะสังเกตได้จากการที่ตะกอนเปลี่ยนสี หรือมีการเปลี่ยนสีอย่างชัดเจนของสารละลาย หรือผิวตะกอนเนื่องจาก indicator ถูกดูดซับบนพื้นผิวของตะกอนที่เกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะในการไทเทรตไอออนคลอไรด์ด้วยซิลเวอร์ไนเตรตโดยใช้ฟลูออเรสซีนที่เป็น indicator นะคะ เมื่อถึงจุดยุติ ตะกอนของซิลเวอร์คลอไรด์จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู หรือว่าสีชมพูอมส้มค่ะ ตัวอย่างการประยุกต์นะคะ สิ่งวิเคราะห์จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ของเกลือเฮไลด์การประยุกต์เป็นการไทเทรตสารตัวอย่างเทียบกับสารละลายมาตรฐานซิลเวอร์ไนเตรตค่ะ และปริมาตรที่ใช้ในการคำนวณย้อนกลับเพื่อหาเปอร์เซ็นต์ของสารบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะแหล่งที่มานะคะจาก ChatGPT ค่ะและ Gemini ค่ะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ และขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ